การแพทอัดคลิปอยู่ เดี๋ยวช่วยรอสักครู่ก่อนนะครับ กลับมาแล้วครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Slap Battle ที่คนรอคอยวันนี้เนี่ย เราจะมารีวิวถุงมือทั้งหมดเดี๋ยวขอเบาเสียงเกมก่อนนะ วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox แล้วก็มาเล่น map Slap Battle เหมือนเดิม วันนี้มีถุงมือใหม่หลายอันเลยไม่ได้อัดคลิปนาน ถ้างั้นเรามาเริ่มจากถุงมือที่ต้องใช้เงินซื้อกับถุงมือที่ต้องทำ achievement กันเลย ถุงมือแรกคือถุงมือหลับนั่นเอง ถุงมือหลับเนี่ยข้อดี ข้อดีคือเวลานอนเนี่ยจะไม่รับ damage ใดๆทั้งสิ้น แต่ว่ามันมี trick ในการตีอยู่ คือมันสามารถเอาไว้หลอกลวงได้นั่นเอง คือมันต้องใช้ดีๆอ่ะ เนี่ยอย่างเช่นอันนี้คือมีคนนอนอยู่ใช่ไหมให้คุณแบบตื่นแล้วก็ทำแบบเนี้ยถึงมันจะได้ คือมันจะทำได้ เนี่ย คือมันอยากตีผมมาก เพราะว่ามันเห็นผมว่าอ่อน ที่จริงผมนั้นเทพมาก ผมเทพกว่าที่คิด คือมันเอาไว้คือถุงมือนี้เป็นถุงมือแรกที่สามารถ roleplay กันได้ เนี่ยถุงมืออันนี้สามารถเอาไว้ roleplay กันได้นะ แล้วก็ระวังตกด้วย เดี๋ยวกินขออัดคลิปให้เสร็จก่อน นะตอนนี้มาถึงถุงมือ secret คือถุงมือหลับเนี่ยคือมันอาจจะแบบ เล่นง่ายหรือเล่นยากของก็เรื่องของคุณ แต่ว่าที่รู้คือผมนั้นจะมารีวิวถุงมือพวกนี้เรานั้นจะเริ่มจากถุงมือเก่าเลย นี่ ถุงมือ Phantom มั้ง อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วย บอดมา เดี๋ยวนะ ทุกคนเห็นบอดไหมเนี่ยบอดมาจากไหน What the แต่ถุงมือ Phantom เนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นวู้เดี๋ยวโอ้โหก่อนอื่นเรานั้นให้มาตรงนี้ก็ ทุกคนเห็นใช่ไหม ถุงมือลายนี้ กับสีนี้ชัดเลยว่าใครนั่นน่ะ โอ้โหสภาพ คือข้อดีคือมันเนี่ยจะกลายเป็นหัวใจโคตรสวยงาม แล้วก็มันเนี่ยสามารถบินได้นั่นเอง แล้วก็ระวังตกด้วยมันอยู่ได้ถึง10 วิถ้าไปดูมาเนี่ย คือจะโหลดนานแต่ช่วยได้เยอะนะ เนี่ยเราสามารถไปเกาะนั้นก็ยังได้นี่ คือมันก็จะบินไปแล้วบินไวมากแล้วก็จะไม่รับ damage เรียกว่าเป็นถุงมือที่ดีนะ ส่วนต่อไปเป็นถุงมือ bubble สำหรับคนที่สงสัยว่าผมเอา bubble ได้ไง เพราะว่า bubble เนี่ยมันโคตรยาก เพราะมันต้องทำ250 คิวที่ต้องใช้ถุงมือ kill stack แล้วก็ต้องกลายร่างขั้นเทพของเจ้าถุงมือความมืด ถุงมือคำสาป ผมทำได้ไง ผมเนี่ยไปเจอแฮกเกอร์คนหนึ่งโคตรใจดี เขาเนี่ยให้ผมเนี่ยตีเขาแล้วผมก็กลายเป็นร่างไอตอนที่ถึง200 คิวใช่ไหม แล้วแต่ตอนนั้นคือผมได้ค่าพลังมาทั้งหมด 248 ผมก็เลยฆ่าไปอีก2คนทำให้ผมกลายร่างเป็น 250 ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ด้วยเนี่ย คืออยากลองมาก แต่อย่างน้อยก็ได้ bubble อะ bubble สามารถทำอันนี้ได้นั่นเอง มาดูกัน bubble เนี่ยข้อดีคือมันเนี่ยจะปาลูกบอลไป คือลูกบอลของมันเนี่ยมันคือก็น่ารักนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่โดน แต่คนที่มันจะโดนเนี่ยจะต้องเป็นในแบบจะเรียกยังไงเดียจะต้องเป็นคนที่แบบอยากได้ potato ถึงมันจะยอมโดนอ่ะ และคือส่วนใหญ่โดนสะท้อนกลับ ปาก นี่มันจะเป็นแบบนี้ คือโอกาสตายอย่างสูง ถ้าเผื่อเราเล็งดีๆ โอ้โห ตายตาย โอ้ไม่ตายไม่ตาย วาย เขาไม่กล้าเดินเข้ามา นี่เน่งกันนะวิ่งลานเลยหนีดิครับรออะไรอย่าซ่าอย่าซ่าอย่าซ่าลูกบอลลูกที่1 ล้านมันบอกว่าแกซ่าใครไม่ซ่าไอ้น้องเฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ มีคนโดนดูดแต่ดามาโดนออกไปว้าว That is good หลบได้โอ้โหโดนถุงมือทองค่ะโอ้โหนี่แหละไอถุงมือเทพที่สุดที่ต้องใช้ราคาโคตรแพงมันก็จะกลายร่างเป็นแบบนั้น bubble เสร็จต่อไปเป็นถุงมือของเจ้านี้เบอร์ไดเนี่ย เบอร์เดสถุงมือเนี้ยเอาข้างๆผมพูดเลยว่าระดับ medium เพราะเราน่าจะต้องได้ถุงมือ golden และเราต้องแปลงร่างเป็น golden จนกว่ามันจะขึ้น achievement ถ้าเกิดมันขึ้น achievement ปุ๊บคุณก็ได้ถุงมือนี้ไปเลย เวลาตีเนี่ยคนนั้นก็จะกลายเป็นพวกของเรานั่นเองเนี่ย ตัวของเขาจะเขียวแล้วสิ่งที่เขาเห็นคือสิ่งที่เขาเห็นจะคือเราก็ตัวเขียวแต่ว่าเวลาเราตีคนอื่นเขาจะไม่เห็นว่าคนอื่นตัวเขียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงเอือตายก่อน คือมันเล่นยากนะถุงมือเนี้ยเพราะอะไรไหมส่วนใหญ่คือเป็นถุงมือที่ damage แรงที่สุดของถุงมือที่ต้องทำ secret ยกเว้นถุงมือเติม แล้วก็ถุงมือเงินอันนี้จะไม่พูดนะ ตอนนี้นะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่เป็นเกียรติกันเลยอย่าให้ใช้ถุงมือ error นะ อย่าให้ใช้ถุงมือ error นะ อย่าเกินไปนะเจ๊เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้โหตกใจนึกว่าหัวเป็นนี่หัวเป็นกาน้ำชาถ้าบอกหัวเป็นกาน้ำชานี่เจอกับคนสร้างแบบ marker นะเนี่ย แต่ที่จริงเขาเปลี่ยนชุดไปตั้งนานแล้วแหละ ส่วนต่อไปถุงมือมูนเนี่ยคือมันจะได้ฟรีหรือเปล่านี้ไม่รู้เหมือนกันแต่เท่าที่ผมได้ยินมาคือมันเนี่ยจะต้องได้โดยการที่เราเนี่ยใช้ถุงมือทั้งหมด2อันคือเดี๋ยว ก่อนอื่นเดี๋ยวค่อยพูดก่อนนะครับคือข้อดีคือกระโดดสูงแต่ข้อเสียเวลาตีเนี่ยก็ จะตีแรงขึ้นหรือกระเด็นมันจะต้องเรียกว่ากระเด็นไกลขึ้น แต่ว่าเวลาลงก็ช้าแต่ถ้าเปิดเราปิดเนี่ยก็จะกระโดดกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบกระโดดแบบนี้ แต่ถ้าเปิดเราถือเนี่ยมันก็จะกระโดดเหมือนเราอยู่ที่ดวงจันทร์2022ดวงจันทร์2022ที่ราคาแพง คือถุงมือนี้คือก็ดีบ้างกับไม่ดีบ้าง คือจะต้องเรียกว่าคือมันดีกว่านี่สปริง เพราะว่ามันลงมาช้าทำให้เราตั้งจังหวะได้ดีกว่าแต่ถ้าเผื่อใครชอบสปริงก็ชอบไปเลย คือมันอาจจะเล่นยากเนี่ยเวลาตามมันก็จะกระเด็นไกลมากเลย คือทำไมพวกนี้มันอยากฆ่าเรา ฮะ ไปดูนี่ก่อนไหมไปดูประวัติก่อนไหมว่าคนที่มีเงิน20,000เนี่ยใคร คนที่มีเงิน20,000นี่ใครดูก่อนไหม อีหน้าหนู ถ้างั้นเราลงกันเลยเวลาลงก็ช้าโคตรๆ แต่ถุงมือนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงเหมือนกันเหมือนกับถุงมือมูนแต่ว่ามันเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกัน คือถุงมืออันนี้เดี๋ยวนะ โอเค let's go ถุงมือนี้เนี่ยข้อเสียคือข้อเสียคือกระโดดแทบไม่ขึ้นแนะนำว่าห้ามตกลงไปตรงนี้เพราะมันจะตกไวขึ้นดูนะ ตกไวอย่างไว แต่เวลารับ damage เนี่ยจะรับ damage เหมือนกับการรับ damage ของมันก็จะน้อยลงอ่ะ ใช่ปะ อ๋อเร็วๆเนี่ยมันจะรับ damage เนี่ยคือมันรับ damage น้อยลงแต่ถ้าเปิดเราไม่ถือเนี่ยคือบอกเลยว่าตายตั้งนานแล้ว ไอ้พวกนี้มันท้าทายเราเกินไปแล้ว ลุย ไอ้พวกนี้มันท้าทายเราเยอะเกินไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท้าทายใคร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 ท้าทายเฮ้ยเฮ้ย แกทำอะไรฮะแกทำอะไรเอ้ยมึงอวดขอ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 งแล้วทำเป็นเก่งอวดของแล้วทำเป็นเก่งมานี่ดิไอ้ถุงมือคำสาปนี่มานี่ดิ เดี๋ยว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 ตายเดี๋ยวตาย กลับไปกลับไปอู้เดี๋ยวกลับเดี๋ยวได้กลับบ้านเกิดเดี๋ยวได้กลับบ้านเกิด เปิดเพลง rock and roll ได้เลย rock and roll ความแค้นเป็นสิ่งที่พวกเรานั้นรอคอย ใครตายอยู่ข้างล่างนะใครเห็นบ้าง โอ้โห มานี่ดิมานี่มึงนี่ love so love มีไรดูดดูด โอ้โหมีการว้ามีการว้าไอ้นี่นะคำสาปในฝันร้ายคำสาปในฝันร้ายของแต่ละคน ไอ้นั้นไม่กดรีเหรอจ๊ะฮัลโหลกดรีไหม ฮัลโหล โอ้โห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 เอาเป็นไรเป็นไรเป็นไร เอาอะไรอะไรอะไร ว้าอย่านะอย่านะอย่านะโดนตบขึ้นมาไม่ช่วยไม่ได้นะ เอามาไหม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 ชอบบูลลี่เหรอชอบบูลลี่คนที่เห็นถุงมืออ่อนแอกว่าเหรอ ฮะ ชอบเห็นคนที่เห็น ชอบบูลลี่คนที่มีถุงมืออ่อนกว่าเหรอ ไอ้พวกนี้เป็นสายพันธุ์ที่หายากจริงๆเลยนี่ อุ้ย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 ทำอะไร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  เค้กช็อต อะไรอะไรมองมองมอง มอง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  มีคนตุย ตัวเย่เลยน่ะ เฮ้ย เสียใจด้วยรู้ทิป โอ้โห อุ้ยโอ้โหยังลืมพูดถึงไอ้ถุงมืออันนั้นเลยเดี๋ยวไปสอนก่อน เดี๋ยวถ้าเผื่อผมไม่สอนเดี๋ยวก็นี่ ถุงมือที่ต้องใช้คือตัวคุณเนี่ยจะต้องใช้ถุงมือนี้นี่ถุงมือวาร์ปที่จริงมันสามารถใช้ได้ถึง3ถุงมือถุงมือที่2คือถุงมือนี้คุณจะใช้ก็ได้ หรือถุงมือสำหรับคนที่มีเงินน้อยๆก็เอาถุงมือนี้ก็ได้ แล้วก็ถึงจะได้ achievement เนี่ยคุณต้องโดนถุงมือนี้ตีเพราะว่า3ถุงมือที่ผมพูดเนี่ยมันสามารถยึดติดกับนี่ได้ยึดติดกับพื้นได้ อย่างเช่นถุงมือนี้เนี่ยก็ดีนะ สำหรับที่ผมคิดว่าถุงมือที่ดีที่สุด ถุงมือนี้ค่อนข้างยากหน่อย การทำยากอาจจะยาก ถุงมือนี้เนี่ยจะ เอ้ยไม่สิ ไม่ใช่อันนี้ ถุงมือนี้มันต้องหาคนอ่ะ มันต้องหาคนที่อยู่ในระยะที่กดตีไปแล้วเรากระเด็นไปทางไหน แล้วมีคนอยู่ข้างล่างอ่ะ ถุงมือที่ผมให้คิดว่ามันดีแล้วก็แบบทำให้ได้ถุงมือสองอันนั้นง่ายขึ้นคือถุงมือนี้ ถุงมือวาร์ป คือก้นเนี่ยจะต้องตีคุณแล้วให้คุณกด E เลย แบบนี้คุณก็ได้ถุงมือใหม่ไปเลย คือมันมีบางอันก็ได้ยาก บางอันก็ได้ง่าย สำหรับผมนะ ไม่รู้ ถุงมือแต่ละอันก็เข้ายากเหลือเกิน น็อต ถุงมือคริสต์มาสผมยังไม่ได้สุ่มกี่ทีก็ยังไม่ได้อ่ะ ส่วนถุงมือบ๊อบแม่งก็ยากมากเลย คือผมรู้วิธีทำแล้วผม อันนี้คือผมไม่แน่ใจหรอกว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกกันว่าผู้ชายเบคอนเนี่ยเป็นคนไทยด้วย แล้วเขาได้ถุงมือบ๊อบ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยใช้ถุงมือนี้ที่ผมบอกไปเมื่อครั้งที่แล้วไม่รู้ว่าผมบอกไปหรือเปล่า ให้เราใช้ถุงมือนี้แล้วก็กด E เพื่อเปิด ปล่อยบอทใช่ไหม แล้วก็กดรีเซ็ตทั้งหมด 1,750 ครั้ง ผมไม่มีเวลาทำทั้งวันนะ ผมไม่มีเวลาทำ คือแบบมันทำยากมากถุงมือนี้อ่ะ คือแบบถ้าเผื่อผมได้ ผมคิดว่าจะมารีวิวแล้วก็แบบจะดีใจมากเลย ถ้าเผื่อผมได้ว่าโคตรยากเลย สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวกันไปก่อน สำหรับเกม Slap Battle เกมนี้ก็สนุกนะ แค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ แค่นี้แหละ บาย